โอ้ลูกชายง่วงนอนแล้วใช่ไหมลูก ลูกชายง่วงนอน สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนคงจะแปลกใจว่าทำไมน้องมิกกี้ใส่คอล่านะคะ ก็พอดีว่า เหมือนคลิปก่อนๆเนาะที่มามีเคยบอกว่า น้องฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนน้องเริ่มจะเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ น้องเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แต่เอาจริงๆอ่ะ น้องก็ประมาณ8 เดือนนั่นแหละค่ะทุกคน มามีเคยถามคุณหมอ คุณหมอบอกว่าประมาณ6 เดือนขึ้นไป น้องก็เริ่มทำหมันได้แล้ว ทั้งจะเป็นตัวผู้และก็ตัวเมียเนาะ น้องมิกกี้ ก็เริ่มร้องได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะคะ แล้วก็ daddy ก็เคยเห็นฉีดสเปรย์เนาะพ่นสเปรย์เนาะลูกเนาะ2 ครั้ง แล้วก็ตอนเช้าๆกับตอนดึกๆจะเริ่มร้องเหมือนอยากจะออกข้างนอก มามีก็เลย ตัดสินใจว่า พาน้องไปทำหมันดีกว่า ถ้าย้อนไปพี่ลักกี้น่ะ พี่ลักกี้ประมาณ ปี3 เดือน4 เดือนประมาณนู้นนะคะ ก็คือมามีปล่อยไว้นานมากเลย แต่ว่า ด้วยความที่เรามีแค่ลูกแมวแค่ตัวเดียวเนาะตอนนั้น หรือได้น้องมิกกี้มาใหม่ๆนี่แหละ ยังไม่เยอะก็เลยดูแลได้ทั่วถึง แต่ตอนนี้มามีมีลูกแมวตั้ง4 ตัว ก็เลยต้องเริ่มหน่อยนะคะ แต่ก่อนก็พี่ลักกี้จะฉี่ไปทั่วมามีก็ไม่ว่าอะไร เพราะว่า ลูกไม่เยอะทำความสะอาดได้ทั่วถึงเนาะ ดูสิคะ แต่คนนี้พอเริ่มเป็นหนุ่มปุ๊บมามีก็ต้องเริ่มทำเลยค่ะ สงสารอยู่ ยังเป็นหนุ่มไม่เต็มที่เท่าไหร่มามีก็ เขาเรียกอะไรนะ มามีก็ตัดอนาคตหนูแล้วใช่ไหมลูก มามีขอโทษมามีรักมามีถึงทำอย่างเงี้ยลูกมามีขอโทษ ดูสิคะน้อง เนาะเวลานอนน้องก็จะชอบนวดนะคะ อันนี้มามีก็ ล้างแผลให้นะคะเนี่ยล้างแผลให้ เช้าเย็นเนาะเหมือนพี่ลักกี้เลยนะลูกเนาะ แต่เด็กน้อยสภาพดีมากเลย พาไปทำเมื่อวานนะคะ แล้วก็ไปรับเมื่อวานตอนเย็น แต่ว่าเด็กน้อยสภาพดีมากเลย สภาพดีกว่าพี่ลักกี้มากเลย พี่ลักกี้อ่ะ สลึมสลือ พอทำเสร็จมามีก็รีบไปรับเลยตอนนั้น เพิ่งทำมาครั้งแรกเนาะ แล้วก็ลูกคนแรกมามีแบบกังวลมากเลยก็เลยรีบไปรับลูก ไม่อยากให้ลูกอ่ะกดดันนะคะ อยากให้ลูกมาอยู่บ้านเร็วๆ แต่น้องมิกกี้เนี่ย พอตื่นเสร็จคุณหมอโทรมา มามีก็ประมาณสัก 3 ชั่วโมงหรือเปล่าลูก 3-4 ชั่วโมงเนาะมามีทำอะไรเสร็จมามีไปรับ น้องก็สภาพดีมากเลยจนถึงทุกวันนี้นะคะ จนถึงตอนเช้าวันเนี้ย ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดู เนาะเด็กชายทำหมันแล้วนะครับลูกโอ้เด็กชายง่วง แต่สภาพดีมากน้องรู้สึกว่าดีกว่าพี่ลักกี้มาก พี่ลักกี้เขาไม่ชินนะคะ เป็นอาทิตย์ก็เหมือนสลึมสลือ แต่พอ วันที่จะไปตัดไหมมันมีรู้สึกว่าแห้งแล้วเนาะลูกเนาะ พี่ลักกี้เนี่ยพอถอดคอล่าออกคือ ลักกี้คนเดิมกลับมาแบบนี้ชั่วพริบตาเลยนะคะ จากที่แบบว่าเหงาสลึมสลืออะไรประมาณเนี้ย แต่น้องมิกกี้นี่รู้สึกว่า เก่งเนาะลูกเนาะพอกินข้าวมามีก็ถอดคอล่าให้ พอทำแผลด้วย แต่พอใส่ยากินข้าวเสร็จมามีก็ใส่คอล่าคืน เพราะว่ากลัวน้องเลียแผลเนาะดูสิคะหนูง่วงนอนแต่มามีมากวน สงสารลูกมากเลยค่ะแทบจะร้องไห้สงสารจับใจ ขนาดเคยทำพี่ลักกี้แล้ว ตอนพี่ลักกี้มามียิ่งแบบ น้ำตาคลอน้ำตาซึมเลยทิ้งลูกไว้คลินิก ไม่เคยทิ้งลูกไว้นานๆแบบนั้นเนาะลูกเนาะ สงสารมากเลยดูสิคะเด็กน้อยของมามี แล้วก็ต้องแยกห้องด้วยนะคะ น้องมิกกี้มามีก็มาไว้ห้องน้ำข้างล่าง แล้วก็ ส่วน3คนนั้นก็ไว้ข้างบน แล้วก็ต้องแยก3เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเด็กน้อย ดื้อเด็กน้อยชอบกินข้าวของพี่ลักกี้ตลอดเลย ทั้งกระบะทรงกระบะทรายโอ้มามีให้วุ่นเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะมามีทนได้ ประมาณสักอาทิตย์หนูก็ดีแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ไปตัดไหมแล้วนะลูกเนาะ แล้วทุกอย่างก็เป็นปกติแล้ว และถ้าหนูอาการดีขึ้นเดี๋ยวมามีจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยเนาะลูกเนาะ หนูจะได้หายเร็วๆ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมหนูนะครับ สวัสดีครับ ขอนวดก่อนครับ แล้วก็มามีไม่กวนแล้วปล่อยให้น้องนอนและล้างแผล กินข้าวกินยาเสร็จแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ